พาชม SUV สุดคุ้มนะคะ ในพศนี้คุณพี่มีคันไหนน่าใช้บ้าง มาติดตามอัปเดตราคาและตัวรถกันเลย ไมล์หลักหมื่นนี่ ราคาเบาๆมีนะคะ สนใจออกรถมือสองคุณพี่ คุณภาพคัดเกรด A มารอที่นี่แล้วไปดูกันได้เลยค่ะ พาพี่ๆมาอัปเดตมาชมรถ SUV กันนะคะ ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 ของเรานั่นเอง พี่ๆคะถ้าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ไม่จำเป็นจะต้องไซส์ใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าด้วยการขึ้นลงไม่สะดวก ถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กๆขึ้นลงลำบากหาที่จอดรถยากมิกกี้มีตัวรุ่น SUV Compact นะคะ และ SUV ขนาดกลาง มานำเสนอเลยค่ะพี่ๆ ใครที่อยากได้ทั้งรถ 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งรถครอบครัว หาที่จอดรถง่ายนะคะ แถมได้ดีไซน์และออปชันเนี่ย ครบครันเลยในรถมือ 2 นี่เลยค่ะคุณพี่ เริ่มกันที่ไซส์ SUV Compact นะคะ Honda CRV ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมิกกี้มีให้ทั้งตัว 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งเลยคุณพี่ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะเป็น CRV รุ่น 2.4 EL ค่ะ ตัว 7 ที่นั่งทั้งสีเทาดำและสีขาวเลย สีเทาดำเนี่ยคุณพี่ 799,000 บาท ตัว Gen 5 ปี 21 นะคะ ด้านข้างสีขาวค่ะ ก็เป็น Gen 5 ตัวปี 2021 เหมือนกันมากับเลขไมล์แค่ 70,000 เท่านั้น ทั้ง 2 คันนี้ราคาเท่ากันนะคะ คุณพี่เป็นตัว 7 ที่นั่งเหมือนกัน ผ่อนฟรีดาวน์อยู่เดือนละ 13,000 บาทสำหรับเริ่มต้นนะคุณพี่ 84 งวดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพรายได้เนี่ย ขอพี่ๆ รายได้อยู่ที่ประมาณ 35,000 ขึ้นไปนะ 35,000 ขึ้นไปเนี่ย ออกจบละคุณพี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ หรือจะวางดาวน์หรือจะซื้อสดนะคะ แน่นอนประหยัดไปเยอะเพราะป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็ประหยัดไปละครึ่งหนึ่งเอาเงินอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะคะพี่ๆ สนใจออกรถมือสองคุณภาพ การันตีโครงสร้างให้มีรับประกันตรวจรถให้ ก็เบอร์ด้านล่างนะคะมิกกี้ขึ้นไว้ให้เลยนะ 081 141 9094 กับมิกกี้เพชรยนต์ค่ะคุณพี่ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะโทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์นะคะในเบอร์เดียวกันได้เลยเนาะถ้าพี่ๆสนใจนัดดูรถตัวจริงได้ กรุงเทพปริมณฑลเดินทางมาไม่ยากค่ะพี่ๆ ที่นี่นะคะก็อยู่แถวแถวย่านเสรีไทยมีนบุรีรามอินทรานะคุณพี่เดินทางสะดวกนะคะ นัดหมายดูรถทดลองขับกันก็เบอร์ด้านล่างกับมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ กับรถ SUV ไซส์แบบ ลดสเปคลงมาอีกนิดนึง ไม่ได้ลดสเปคในเรื่องของออปชันนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะก็จะได้ในเรื่องของห้องขนสัมภาระหรือว่าห้องโดยสารเนี่ยจะเล็กลงเพราะเขาเป็นตัว 5 ที่นั่ง แต่ได้ในเรื่องของ full function ประหยัดน้ำมันคุณพี่คะ 22 กิโลเมตรถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยถ้าเดินทางไกลนะ และมิกกี้เนี่ยมีตัวท็อปสุดแบบคันด้านหน้าพี่ๆนะคะ ในงบประหยัดมากๆ อันนี้ก็หายไปกว่า 50%ละป้ายแดงเปิดตัวอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะคุณพี่วันนี้นะคะ 659,000 บาท มีตัวเริ่มต้นอยู่ 699,000 บาทด้วยสำหรับตัว Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ด้านหน้านะ ป้ายทะเบียน 667 แล้วก็มีเป็นตัว Hybrid Premium สีขาว 699,000 บาทด้วย ถ้าเทียบกันนะคะ2ไซส์เนี่ยข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป คันซ้ายมือเขาจะได้ในเรื่องของพื้นที่ที่มันเยอะมากๆเลยนะคะ และเป็นตัว 7 ที่นั่งเนาะเผื่อบ้านไหนครอบครัวใหญ่ชอบเดินทางไกลด้วยกันบ่อยๆนะคะ จะตอบโจทย์ซะมากกว่า ส่วนตัวอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยของเขาก็จะอยู่ประมาณ 10 กิโล 10ถึง13 กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ ก็แลกมาด้วยพื้นที่ขนของได้เยอะขึ้น แล้วก็เครื่องที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ เครื่อง 2004 ส่วนตัวนี้เนี่ยเครื่อง 1.8 ค่ะคุณพี่คะเขาได้ในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แต่ว่าในพื้นที่ห้องโดยสารและห้องขนสัมภาระเนี่ย ด้านหลังเขาขนได้ 487 ลิตร และที่นั่งได้ 5 ที่นั่งนะคะ ก็ครอบครัวไม่ได้เล็กและไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ อันนี้ก็หาที่จอดรถง่ายนะคะ แต่ว่าได้ CC เล็กลงเนาะ แล้วก็ได้ห้องพื้นที่ Space เนี่ยน้อยลงไปประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้คุณพี่ตัวนี้ก็ Hybrid Premium ค่ะ ราคาก็ประหยัดลงมาอีกนะ อยู่ประมาณ 700,000 กลางๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต่างกันมากเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ตัวท็อปสุดนะคะ ไมล์ 81,000 ท็อปกว่าตัวสีเทาฟ้าด้วยชุดแต่ง GR Sport ค่ะคุณพี่ เป็นไฮบริดล้วนรุ่นเดียวที่กันชนหน้ากันชนท้ายเนี่ยเป็นตัว GR พี่ๆจะเห็นโลโก้ว่ามันไม่ใช่สีฟ้าไฮบริดเหมือนตัวนั้นเนาะ เพราะว่าเขาใส่เป็นหน้านะคะ เฉพาะรุ่นเนาะ และ set up โช้คช่วงล่างมาให้มันสปอร์ตยิ่งขึ้น แต่ก็ปรับโหมดการขับขี่ให้มันนุ่มนวลได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 869,000 บาท ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ 1,254,000 บาท หายไปเยอะเลยนะคะพี่ๆคะจะซื้อสดก็ save เงินไว้ได้เป็นก้อนเลยนะ เผื่อไปเที่ยวนะคะ หรือเอาไว้ไปลงทุนทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเงี้ย แต่ว่าได้รถสเปคตัวท็อปในราคาย่อมเยานะคะ จ่ายเท่าตัวโลเลยเนาะ สนใจแคปนะคะ แล้วก็ add ไลน์มาได้ เดี๋ยวมิกกี้ส่งรูปรอบคันให้ดูได้ทุกคันเลยนะคะ ที่พาพี่ๆมาดูเนี่ยยังไม่ใช่รถติดจองนะคะ พี่ๆค่ะสนใจคันไหนแจ้งได้เลยเนาะขยับไซส์ลงมาอีกนิดนึง คุณพี่มิกกี้มีให้นะคะ ทั้งตัวโฉมหน้าเก่าแล้วก็ new เลยคุณพี่จับคู่กันมานะคะสำหรับ Honda HR-V ค่ะ Honda HR-V เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 1.8 นะ ตัวนี้เป็นรุ่น EL และด้านขวามือก็มาตัวท็อปสุดชนคู่กันกับ Cross GR เลยคุณพี่ ตัวนี้นะคะเป็น HR-V eHEV 1.5 RS คุณพี่ เครื่อง VTEC Turbo นะคะ เครื่อง 1,500 ดีไซน์ทรงคูเป้ แล้วก็ชุดแต่ง RS รอบคันเลยนะ ขอพาดูคันนี้ก่อนละกันคุณพี่คะ ตัวนี้เนี่ยสีเทาดำรุ่น EL นะคะ เขาก็จะมีให้ในพวก Honda Lane Watch นะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้นะ และภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำเนาะ ตัวนี้มากันในปี 2020 นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 679,000 บาท นี่รถทุกคันของเราเนี่ยจะมีใบสคบคุ้มครองผู้บริโภคแบบนี้นะขออภัยคุณพี่ ขายไป100,000เลย 579,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ HRV 1.8 EL คันนี้เนาะคิ้วกันศาสตร์ติดหมายให้ฟิล์มติดหมายให้นะคะ ช่วงล่างเช็คให้นะ แล้วก็ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย 8007 นะคะ สนใจออกรถสวยๆเนี่ยทักหามิกกี้ได้เลย HRV รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยคุณพี่ มาเท่าไหร่ก็หมดล็อตนะ ล่าสุดไมล์ 90,000 นะคะ ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ 579,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายหมื่นต้นๆ เท่านั้นในเรทฟรีดาวน์นะ ซื้อสดก็จบราคาหน้าป้ายให้เลย เฉพาะคลิปนี้นะคะ ต้องแจ้งนะ ว่าดูคลิปของมิกกี้มานะคะ เดี๋ยวมิกกี้ดูรายละเอียดให้ เนี่ยดูด้านท้ายของเขาเขาจะแตกต่างกันเลย ตัวทรงคูเป้เขาออกแบบโฉมใหม่คือเปลี่ยน new นะคะ ให้หมดเลยทั้งบอดี้ตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์เนาะวางเครื่อง1,500คุณพี่แล้วก็ใส่ตัวไฮบริดที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะคะ แล้วก็แบตลิเธียมไอออนเรียบร้อย อัตราสิ้นเปลือง เข้ามากันถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ไฟท้ายรมดำนะ โลโก้ RS เซนเซอร์มีกล้องมีนะคะ แม็กขอบ 18 นิ้วพิเศษเฉพาะรุ่น กับสีเทาดำนะ ตอนนี้มิกกี้มีว่างให้ 2 คัน ราคาเนี่ยเขาอยู่ที่ 869,000 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็เลขไมล์นะคะ หลักหมื่นด้วยคุณพี่ สวยมาก สีนี่คือกริปเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กระจังหน้าคุณพี่เห็นไหม แต่ง RS แล้วก็มีเส้นแถบแดง Heartbeat ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณพี่ก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 15,000 บาทสำหรับฟรีดาวน์นะ อันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ 1,179,000 นะคะ วันนี้อยู่ที่ 869,000 บาทเท่านั้น รถปี 23 ได้ไมล์หลักหมื่นนะคะ warranty แบตเตอรี่จากทางศูนย์ก็ยังมีอยู่ให้ถึงปี 2033 กันเลยทีเดียวเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณพี่เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ สนใจคันไหนนะคะ แคปแล้วก็ทักไลน์มาหามิกกี้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ แอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวส่งรูปให้แบบ 360 องศารอบคันเลยพี่ๆ ดูกันได้แบบเรียลไทม์นะคะ ด้วยการวิดีโอคอลได้เนาะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาค่ะ มิกกี้มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ๆ ถึงหน้าบ้านเลยประสานงานให้กับธนาคารโดยตรงเลยนะคะ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถนัดดูรถและจัดไฟแนนซ์กันหน้างานก็ได้นะ สนใจออกรถจองรถก่อนนะคะ ไม่จองไม่ได้นะพี่ๆ เซลล์มี 50 กว่าคนนะ รถมันไปได้ตลอดเวลาถ้าเห็นคันไหนนะคะ โดนใจเจอคันที่ใช่แล้วติดต่อมาได้เลยเนาะวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่ติดตามกันมาถึงท้ายคลิปด้วยฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะพี่ๆวันนี้ขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ